สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเอง แป๊บเดียวก็จะหมดสัปดาห์อีกแล้วนะคะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรวันศุกร์แบบนี้นะคะ เราก็สามารถมาอัปเดตแผนกันได้นะคะ ว่าเฮ้ยจะมีอะไรให้เทรดหรือเปล่านะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้จริงๆมีอีเวนต์อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับคนที่เป็นนักเรียนในห้องทองนะคะ เราจะมีการอัปเดตคอร์สทองกันนั่นเองนะคะเออฝากประชาสัมพันธ์นะคะเผื่อใครที่แบบว่าอยู่ในห้องอยู่แล้วจะได้เอ้ยเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ใครที่เอ่อไม่ได้เป็นนักเรียนนะคะ จะบอกว่าเอ่อหลักสูตรของเรานะคะ ทุกคอร์สนะจะมีการอัปเดตเสมอนะคะ เพื่อเป็นการปรับนะคะให้เข้ากับตลาดปัจจุบันให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราเป็นนักเรียนแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราจะได้รับการอัปเดตฟรีตลอดแน่นอนนะคะโอเค ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยทั้งตัว ดี อี สามสิบ และ ยู เอส หนึ่งร้อย ค่ะ อืม เริ่มที่ ดี อี สามสิบ นะคะ เมื่อวานนี้แผน sell นี่ตรงนี้ หนึ่งหกหนึ่งร้อย มีใครได้ sell มาหรือเปล่านะคะ สวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปรับตัวลงมาเนี่ยโห เป็นพันจุดเลยนะคะ ร้อยกว่า pip แล้วก็ เอส แอล สั้นมากๆนะคะสำหรับตัว หนึ่งหกหนึ่งร้อย เนี่ยสวยจริงๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆคนไหนได้เล่นมาหรือเปล่าเนาะแล้วก็เห็นมีบางท่านได้มาคอมเมนต์นะคะ ว่าเฮ้ยได้แผน sell คิว เอ็ม มาด้วย โอ้โหเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าเราเนี่ยดูกรอบโซนแล้วเราทำตามแผนที่วางไว้นะคะ แล้วตัดสินใจเข้าด้วยตัวเราเองนะโหบอกเลยว่ามันจะฟินยิ่งกว่า ที พี อีกนะทุกคน เพราะว่าเราถือว่าเราได้วิเคราะห์แล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจของเรานะคะโอเค นั่นแหละ แต่ว่าโดยภาพรวมทุกคนเห็นไหมว่าราคายังอยู่ในกรอบนี้อยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเนาะ ราคายังไม่ได้ลงมาข้างล่างด้วยนะคะ นี่อันนี้ลบไปก่อน แล้วก็ <coughs> ยังไม่สามารถชนะ supply ตรงนี้ขึ้นไป ดังนั้นนะคะสำหรับตัว ดี อี เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Day นะคะ Day เนี่ยจะเห็นว่าปิดเป็นแท่งสีเขียวก็จริงนะ นี่แล้วก็พยายามจะดันราคาต่ำสุดขึ้นด้วย แล้วก็ตามทำราคาสูงสุดขึ้นด้วยนะคะ จะเห็นว่าเขาพยายามจะยกโลยกไฮขึ้นไปนะทุกคน แต่ว่า สอง วันที่ผ่านมานี่ปิดเขียวนะ แต่ไส้นี่ยาวเลยนะคะ ไส้บนเนี่ยบ่งบอกว่าแรงขายก็ยังคงมากอยู่นะคะ ยังสู้กันอยู่นั่นเองเนาะ ดังนั้นมีโอกาสทั้งสองแบบนะคะ เขาอาจจะนะ ถ้าแรงซื้อเข้าจริงๆ เขาจะพยายามดันตัวขึ้นไปหาข้างบน แต่ถ้าไส้ยังเยอะอย่างนี้นะคะ ยืน หนึ่งหกหนึ่งร้อย ไม่ไหวเนี่ย ก็มีโอกาสมากเลยที่อาจจะลงมาข้างล่างเพื่อมาเติมของหรือว่านะ มา มาเก็บข้างล่างใหม่นะคะ ก่อนที่จะขึ้นต่อแบบนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตัดสินอีกหนึ่งจุดเนาะ จะเห็นว่าตรงนี้มีแนวต้านด้วยนะคะ ที่แข็งแรง หนึ่งหกหนึ่งร้อย เนี่ย เห็นไหมคะว่าโอ้โห ประวัติเขานี่โชกโชนใช่เล่นนะคะ โอเค แต่เทรนยังคงเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่เสียเทรนเท่านั้นเองนะคะ มีโอกาสขึ้นต่อได้เนาะ ทีนี้มาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงนี่เห็นอะไรบางอย่างทุกคนก็คือเริ่มมีสัญญาณของการเนี่ยยก low ยก high ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เขายังยืนตรงนี้ไม่ได้นะ ก็มีโอกาสมากเลยที่อาจจะย่อก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะ แวมวาดแบบเป็นสวิงใหญ่ให้เห็นชัดๆนะคะ นี่เราจะได้ pattern อะไรคะทุกคน คิว เอ็ม ใช่ไหม คิว เอ็ม buy นั่นเอง ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงมาที่ คิว เอ็ม แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะคะ เดี๋ยวแวมจะตี คิว เอ็ม ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นกรอบนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะคะ จะอยู่ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแวมเปลี่ยนเป็นสีม่วงให้นะคะ อุ๊ย สีไม่ไป นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งขอบบนเนี่ย โอ้โห อยู่แถว หนึ่งห้าเก้าร้อย พอดีเลย ทุกคนจำได้ไหมคะ ราคานี้ อ่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวรับที่แข็งแรงของเรานะคะ นี่ หนึ่งห้าเก้าร้อย เนี่ยแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็มี คิว เอ็ม Zone ตรงนี้พอดี แล้วก็ตรงนี้แอบมี demand ด้วยซ้อนกันนะคะ เห็นไหมเป็น demand ที่ราคาเนี่ยเคยมา test ไปแล้วแหละนะคะ กรอบนี้เนาะ แล้วก็มี demand ข้างล่างตรงนี้ control อยู่นะคะ เป็น demand ของตัว สี่ ชั่วโมงเนี่ยแหละนะคะ นี่ อ่า ทำให้ตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ คิว เอ็ม buy ตรงนี้ ก็คือเนี่ยกรอบ คิว เอ็ม แต่ว่าถ้าเราจะวาง เอส แอล ใต้ โอ้โห ใต้ swing low เลยเนี่ย อาจจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะทุกคน ก็คือถ้าจะวางให้แบบตามหลักเนาะ โอ้โห มันร้อยกว่า pip เลย ดังนั้นนะคะ ถ้าจะให้แนะนำนะ อาจจะแบ่ง แบ่งแผนหรือแบ่งไม้นะคะ อาจจะมองหา อ่ะ trick นะทุกคน ถ้าโซนกว้างแบบนี้เราก็อาจจะมองหา demand อ่ะ เราจะ buy ใช่ไหมคะ เราจะหา demand ใน time frame นี้หรือ time frame ที่มันเล็กลง เพื่อเป็นกรอบที่จะช่วยให้เราวาง เอส แอล ได้นะคะ ถ้าแพ้เราอาจจะค่อยยอมแล้วไปโซนถัดไป สำหรับคนที่แบบโอเคแบบโหมันกว้างนะ เอ็ม เอ็ม แล้วมันไม่ได้ บางคนแบบกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วสำหรับตัว ดี อี เนี่ยมันมันยังเกินที่เรารับได้ แล้วก็ใช้วิธีลดระยะ แต่ว่าเราต้องลดแบบมีเหตุผลนะคะ ดังนั้น อ่ะ เดี๋ยวลองไปดู หนึ่ง ชั่วโมงสิ มีอะไรไหม แบบเอากรอบนี้ออกนะ หนึ่ง ชั่วโมงตรงนี้ก็ยังไม่เห็นโซนอะไรที่มันชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเป็นกรอบนี้ อ่า มีเป็นแค่กรอบนี้นะทุกคน ปึ๊บ นี่ที่ราคาเคยมาติดนะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้เนี่ยแหละ จะเป็น demand ที่สร้างใหม่นะคะ อืม ซึ่งมันค่อนข้างใกล้นะ แล้วก็ถ้าจะเอาแถวบริเวณนี้ เดี๋ยวดูหน่อยนะคะ โอ้ตรงนี้มันราคาไหลขึ้นอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยมีโซนที่สวยเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะ เอาอย่างนี้ละกัน ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เราอาจจะเล่นด้วยระยะนะคะ อ่ะ อ่ะกลับมาที่สี่ชั่วโมง เดี๋ยวแวมวัดให้ดูอีกรอบ ฟึบ นี่ ถ้าใครเข้าที่ หนึ่งห้าเก้าร้อย นะคะ ถ้าจะแบบ pending เลยนะ อย่างน้อยๆนะคะ แนะนำให้ เอส แอล ต้องควรจะอยู่ใต้ เจ็ดสิบแปดจุดหก เนาะ แล้วก็เผื่อลงมาอีกหน่อย อย่างน้อยๆเนี่ยต้องประมาณ แปดสิบ pip นะคะ เนี่ย แปดสิบ pip เนี่ยถึงจะโอเค แต่มีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือการที่เราจะรอตรงนี้ อ่า รอจำได้ไหมคะ คิว เอ็ม ซ้อน คิว เอ็ม นั่นเอง ก็คือใน time frame ที่เล็กลงเนาะ ถ้าเราจะรอให้แบบมีเกิดเกิดการสัญญาณกลับตัวนะคะ ที่ชัดเจนแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะ buy ได้โดยที่เราจะประหยัด เอส แอล ด้วยนะคะ อ่า รอแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะเข้าตรงนี้จริงๆนะ เอส แอล อย่างน้อยๆเนี่ย จะต้องใต้อันนี้เนาะ แปดสิบ pip ใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง ห้าแปดสองศูนย์ เป็นอย่างน้อยนะคะ ถึงจะสมเหตุสมผลก็คือใต้นี่พอดีเลยใต้เนื้อตรงนี้เนาะ แต่ถ้าหลุดไป ถ้าตรงนี้มีสัญญาณเราก็สามารถ buy ได้อีกนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ ดี อี เราจะรอ buy กันข้างล่าง แต่ถ้าน้องชนะขึ้นไปยืนได้เลย เราก็จะรอย่อ buy ต่อ เป็นภาพนี้นะ ก็คือถ้าราคาขึ้นไปชนะยืนอย่างนี้นะคะ เราจะรอย่อ buy ต่อ แต่ถ้ายืนไม่ได้นะคะ ถามว่าจะ sell อีกได้ไหมนะคะ ถ้าอยากจะ sell อีกเนี่ยบอกเลยว่าต้องมี confirm เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าโซนไม่แข็งแรงแล้วนะนี่เห็นไหมคะ โดน test หนึ่งรอบ สองรอบนะคะ การที่จะมา sell ตรงนี้อีกรอบเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะ เพราะราคาเริ่มยก low ยก high ขึ้นมา ดังนั้นถ้าจะ buy รอตรงนี้ถ้าจะ sell นะ ต้องมีสัญญาณ confirm แล้วก็ sell สั้นๆนะคะ อย่างเช่นใช้ scalping หรือสับปลายไส้เนาะ อืม แต่ถ้าใครนะคะไม่รู้ก็จะใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนเดิม คิว เอ็ม Sell ของเรานั่นเอง อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ ดี อี ทีนี้มาดู ยู เอส ร้อยกันบ้าง โอ้โห ยู เอส ร้อย นี่ เป๊ะปังนะคะ มีใครได้มาหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ sell หนึ่งห้าหนึ่งร้อยนี่ที่ขอบล่างอยู่ หนึ่งห้าสามเก้าศูนย์ เนาะที่บอกไปนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากๆ อ่ะเดี๋ยวเส้นออกก่อนนะ ก็คือราคาเนี่ยขึ้นมานะคะ ติด supply แล้วก็ทุบแบบสุดๆเลยเนาะ ตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกเทรนยังเป็นลงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะโดน demand ดัน แต่ว่า demand นี้ก็ไม่ได้แข็งแรงมากเนาะทำให้ตรงเนี้ยถ้าขึ้นมามีระยะเราก็สามารถ sell ได้นะคะ แล้วก็โอ้โหตามแผนสวยมากๆเลย หลายๆคนก็ sell ลงมานะคะ ยินดีกับกำไรของทุกคนเลยนะคะ ทีนี้เรามาเทรดยังไงกันต่อดีนะ เดี๋ยวแวมขอพาไปดูที่ day ก่อน เดี๋ยวไปเริ่มที่ day อ่า time frame day นะคะ ถ้าเราจะดูเทรนด์ล่าสุดนะ ก็คือยังคงเป็นขาลงเนาะ แต่ทีนี้เขาดันมาติดอยู่ที่ demand นี้เห็นไหมคะ เป็น demand ของ day ที่มีความแข็งแรงดูจาก imbalance นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ส่งราคาเนี่ยขึ้นไปทำ high ล่าสุดด้วย ดังนั้นตรงนี้มีความสำคัญ คือถ้ายังไม่หลุดกรอบแถวเส้นแดงๆตรงนี้นะคะ ยังสามารถมองขึ้นได้อยู่เรื่อยๆเลย ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเอ่อแต่ถ้าเราจะ buy ตรงนี้เนาะ จะบอกว่าสัญญาณกลับตัวยังค่อนข้างไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย time frame day เนี่ยเขาปิดเขียวก็จริงนี่ปิดเขียวนะคะ แต่ไส้ดูสิคะไส้ไส้แรงขายยังใหญ่มากนะคะ ยังยังไม่มีแรงซื้อเข้ามาอย่างชัดเจน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะ buy ตรงนี้เนี่ย เราควรจะรอสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนแบบนี้นะคะ ใน time frame ที่เล็กลง แล้วก็สำหรับใครที่จะ sell ก็ต้องลดเสี่ยง จริงๆแผนเมื่อวานก็บอกให้ลดเสี่ยงนะ เพราะว่ามันมี demand ดันนั่นเอง อืม นะคะ โอเค ทีนี้ไปดู สี่ ชั่วโมงกัน อู้สี่ชั่วโมงนะคะ แน่นอนยังยังคงเป็นเทรนขาลงที่สวยงามนะ ยังคงเป็นเทรนขาลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมคะ ตรงนี้มีอาจจะมีเหมือนลื่นขึ้นมาทำแบบ high ชนะนิดนึงนะคะ แต่เขายังถูก supply กดอยู่นี่ เขายังไม่สามารถชนะ supply ตรงนี้ได้ทุกคน นี่นะคะ เลยทำให้ราคาเนี่ยลงต่อตามเทรนด์ของ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราถ้าเราจะ sell ต่อนะคะ แนะนำเป็นภาพนี้ก็คือให้ราคาเนี่ยหลุดไปเลยนะคะ หลุดไปเลยอาจจะสร้าง supply แบบนี้ แล้วหลุดแบบแข็งแรงเลยนะ แล้วเราค่อย sell ต่อ กับอีกแบบนึง ตรงนี้อยู่ใน demand เนาะเราไม่ควรจะ sell อะไร แล้วตรงนี้ยังไม่ได้มี pattern อะไรให้เรา sell ด้วยนะคะ อาจจะต้องรอให้เขาสร้างโครงสร้างก่อน กับอีกแบบนึง ถ้าจะ buy ตรงนี้อยู่ในพื้นที่สีเขียว อยากจะ buy มากกว่านะคะ ก็คืออาจจะรอให้เขาเนี่ยชนะ high นี้ขึ้นไปจริงๆ แล้วเราก็รอย่อด้วย คิว เอ็ม buy แบบนี้ถึงจะปลอดภัยที่สุดนะคะ โอเค ยู เอส ร้อยนี่ไม่มีอะไรมากเลย เราจะรอภาพประมาณนี้กัน เนาะ ถ้าใน time frame เล็กๆ เนี่ยจริงๆ อาจจะมี pattern นะ อย่างเช่น คิว เอ็ม Sell นะคะ ของตัว หนึ่ง ชั่วโมง อ่ะ ใครมองทันหรือเปล่า แบบทำให้ดูนะ ถ้าจะแบบล่าสุดเลยนะคะ เป็นภาพนี้ อืม แต่จะเห็นว่าเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่สีเขียวนะคะ ถ้าเกิดใครจะ sell เนี่ย โห ต้องลดความเสี่ยงแล้วก็ เอ่อ sell สั้นๆนะคะ ในการตรงนี้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ มันก็ เอ่อ มันค่อนข้างใกล้กำแพงนิดนึงนะคะ ตรงนี้ นี่ แต่ถ้าเกิดใครมีเทคนิค confirm ตรงนี้นะ sell สั้นๆได้นะคะ อันนี้เป็น เป็นโซน คิว เอ็ม อืม ตรงนี้ก็มีความน่าสนใจนะคะ ถ้าจะเล่นนะ แต่ให้มี confirm นะ ตรงนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน เออสำหรับตัว ยู เอส ร้อยนะคะ อืม เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าวันจันทร์นะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะมีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนที่กำลังจะมาถึงนะคะ ยังไงเดี๋ยววันจันทร์หน้าเรามาเจอกันมาอัปเดตแผนกันใหม่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ